ดีจ้า วันนี้ตื่นเต้นมากเลยจ้ะ พอดีหนูกลับจากไปซื้อกับข้าวมาจ้ะ แล้วก็ไปเจอเฮียที่เคยขี่กันนะจ้ะ แล้วเขาก็ถามหนูว่าจ้ะว่าไงว่าไงหนู เออ วันนี้เอาไอติมไหม ไปไหนไหมวันเนี้ย หนูก็บอก
กระแดะตอแลกระดอน กระแดะตอแลกระเดียเป็นกันกระดอกกระเดีย กระแดะตอแลเล่นไปวันๆ
เออเฮียคะ หนูขอเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมพอดีวันเนี้ย หนูเหมือนจะไม่ค่อยพร้อมอะจ้ะเฮียเขาบอกเปล่ากูถามมึงว่าเอาไอศกรีมไหม พอดีเขาอยู่ใกล้ๆแผนกไอศกรีมอะจ้ะแล้วหนูก็บอกอ๋อ เออหนูไม่ทานนะคะเฮีย เฮียเขาก็บอกเออเนี่ย เอาสิเอาสักอันนึงเดี๋ยวเฮียซื้อให้หนูก็เลยเลือกอันที่ถูกที่สุดอะเฮียเขาก็บอกเออเนี่ย มาดูให้เฮียหน่อยว่าถ้าอันเนี้ย อันไหนอร่อยหนูก็เลยเลือกให้เฮียแล้วเฮียเขาก็บอกว่าเออเอาไปเนี่ยกูซื้อให้มึงเนี่ย Häagen-Dazs เนี่ยโอ๊ยเกิดมาไม่เคยแดก คือเกิดมาไม่เคยกินอ่ะคือหนูไม่เคยกินนะไอตัวเนี้ยนะ จะบอกว่ามันเป็นบุญปากมากเลยอะนะคือหนูอะ อายุก็จะนะก็จะเกษียณแล้วอะแต่หนูยังไม่เคยกินนะรสชาติไอ้ไม่ใช่รสชาติยี่ห้อเนี้ยหนูเกิดมาหนูยังไม่เคยกินนะนี่ก็จะเป็นครั้งแรกในชีวิตของหนูแต่หนูอะกะว่าจะเก็บไว้กิน ก็จะให้ครบทั้งปีนี้จ้ะนะก็กะว่าจะเผื่อไว้กินตลอดทั้งปีอะคือหนูไม่เคยกินไงแล้วก็ คือมันแพงอะ เนี่ย300 3ไอ้420 ml อะ ราคาก็เกือบเกือบ7ยูโรอะ แล้วประมาณ200กว่าบาทอะเกือบ280อะนะ คือมันเป็นแบบสองรสอะเป็นดูโออะ แล้ว ในชีวิตนี้หนูก็ไม่คิดว่าหนูจะซื้อยี่ห้อนี้นะเพราะว่ามันเหนือบ่ากว่าแรงอะคือราคา มันเกินกำลังของเราอะเออหนูก็เลย โอ้โหแบบ ขอบคุณเฮียนะที่แบบ ซื้อให้หนูแล้ว คือแบบเป็นพระคุณมากเลยอะคือเหมือนเฮียเขา ให้ประสบการณ์ใหม่กับหนูไว้เออแล้วแบบ โอ้น้ำตาจะไหลอ่ะคือเฮียใจดีมากอ่ะเฮียก็บอกเอาไปเอาไปเนี่ยที่จริงอ่ะเขาจะให้เอาอีกนะแต่แบบหนูก็เกรงใจเฮียไงหนูบอกไม่เป็นไรค่ะเฮียหนูจะเอาอันนึงก่อนนะเอาไปลองชิมก่อนนะจ๊ะเฮียนะ เดี๋ยวถ้าอร่อยยังไงหนูเล่าให้เฮียฟังนะอะไรอย่างเงี้ยคือเฮียเขาก็ตั้งใจอยากให้เราได้แบบได้กินของดีเขาบอกไหนๆมึงก็เอาไปแล้วมึงก็เอาของดีไปเลยเออเอาทำไมไอเนี้ยเออเขาก็เลยเอามือเขาอะมาคว้า ไอตัวที่ถูกที่สุดที่หนูหยิบมาออกไปแล้วไปวางไว้ที่เดิมแล้วเขาก็ให้หนูเอาตัวนี้มา เนี่ย คือมันก็จะเป็น รสชาติแบบ ราสเบอร์รี่คันช์นะแล้วก็กับวานิลาบราวนี่นะ ก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นที่คือหนูก็เงียบนะหนูก็อยากกินวันนี้นะแต่แบบหนูยังจะไม่พร้อมกินให้ดูนะ สำหรับคนที่เคยกินยี่ห้อนี้แล้วนะก็น่าจะเข้าใจว่ามันเป็นยังไงนะแต่ว่าเกิดมาหนูยังไม่เคยกินนะอันนี้จะเป็นครั้งแรกนะเดี๋ยวถ้าวันไหนหนูเปิดนะหนูจะมาทำคลิปนะอันนี้หนูยังไม่เปิดนะเพราะว่ามันแพงสำหรับหนูนะหนูจะเก็บไว้ก่อนนะหนูจะประหยัดไว้ก่อนไว้กินช่วงวันสำคัญสำคัญอะไรอย่างเงี้ยนะวันไหนที่แบบหนูไม่มีอะไรจะกินอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็วันไหนที่หนู อะไรได้อะไรที่แบบตื่นเต้นดีใจอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าวันนี้หนูจะยังไม่กินนะเพราะมันหลายอย่างอยู่เนี่ยวันนี้หนูก็จะกินข้าวก่อนนะเนี่ย หนูก็เมนูเดิมวันนี้หนูจะเพิ่มเป็น3ชิ้นนะเป็นทอดมันหมูอ่ะ นะแล้วหนูก็ใส่พริกป่นใส่ข้าวหนูไม่กินแย่แล้วหนูกินแค่นี้นะทุกคนนะหนูก็จะราดกับนี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ซอส เทริยากิอ่ะคือหนูซื้อมาผิดคิวไง ถ้าใครไม่นั่นไหนอย่าไปซื้อนะมันไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่อ่ะเทริยากิอ่ะมันหนักไปทางหวานนะหนูก็ไม่ค่อยชอบอ่ะ แต่ผิดคิวแล้วหนูก็ต้อง กินให้หมดอ่ะนะก็ทยอยกินอ่ะนะหนูก็ขอบคุณทุกคนนะที่ตามหนูแล้วก็ ที่ส่งกำลังใจให้หนูนะจ๊ะนะยังไงก็ถ้าใครเคยกินแล้วรสชาติเป็นยังไงก็ มาบอกมาแชร์กันนะแต่ว่าถ้าใครยังไม่เคยกิน ก็คงไม่ต่างอะไรจากหนูนี่แหละนะเราก็ไม่เคยเหมือนกัน <laughs> หนูยังไม่รู้เลยว่าหนูจะเปิดวันไหนนะเพราะว่าหนูก็เสียดายมันแพงนะ หนูก็ใช่ถ้าเปิดอ่ะหนูก็คงจะตักกิน อาทิตย์ละ2ช้อนอ่ะ ไม่มากกว่านั้นหรอกนะเพราะว่ามันเปลืองไง จะเก็บไว้กินให้มันตลอดทั้งปีเนี้ย นะ ให้มันถึงคริสต์มาสถึง เผลอๆถึงวันส่งท้ายปีเก่าอ่ะ เอามากินช่วงวันนั้นอ่ะนะ จ้ะไปแล้วจ้ะก็คลิปวันนี้ก็ยาวนะทีแรกหนูว่าจะทำไม่ถึง1นาทีนะแต่ว่าพูดไปพูดมาก็เลยเปื่อยยาวนะจ๊ะนะ ไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า